ปูนอย่าไปกัดปูนอย่าไปแห้งปูน
ตอนนี้ทางร้านก็เริ่มมีปัญหานะครับ
ไม่ได้มีครับเช็คของให้ซื้อครับ
โอ้
ยับบ่ครบครับให้เบิ่งนำกันนะ
อืม
ครับ มันหลายรายการแต่พี่เช็คนำก็ได้ครับอันนี้เบิ่งเบิ่ง
เช็คเลยครับมันหลายรายการ
อืม
ทิ้งให้เบิ้งเราเบิ้งเบิ้ง
เนี่ยครับใบใบตัดห้าใบครับ แยกเอาเลยไอ้เอาไว้ใช้ก็ได้ถ้าดี
เพราะว่าเราซื้ออุปกรณ์
เช็คให้แน่ใจเนาะ
เหล็กสองหุ่นเฮ็ดคานมัดนะครับที่สามเส้นนะครับ แล้วก็ลวดลวดสองกิโลครับลวดเหล็ก
อืมรถสองกิโล
ปูนสิบสี่ถุงครับแถวละเจ็ดครับนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดสิบสี่
ครับ
ครบ
หินหินสองทรายสามครับ แล้วก็เหล็กอันสองคูณนิ้วขีดสองเส้น ลวดเชื่อมหนึ่งห่อ น็อตอลูซิงค์สองถุง แล้วก็ปอกคานครับ ไฟไฟเบอร์สิบสี่นิ้วสองใบ
สองใบ
แล้วก็ใบเจียหนาสี่ใบ
หนึ่งร้อยอัน
ครับ อันที่แรกถ้าเฮือนผมขีดค่ารถที่สองที่อย่างเออพอดีมันใส่มาได้ก็เลยได้ลดลง
อ๋อโอเคค่ะ
เป็นยอดยอด
โอ้ยิ้มเลยได้คืนได้คืนได้เงินคืนเจ้าของ
ลดลดลงสี่ร้อยนะ
สี่ร้อยอ๋อเที่ยวละสี่ร้อย
เที่ยวละสี่ร้อย
ครับ
อ๋อ
พอดีใส่มาได้อยู่ครับ
อัดอัดขึ้นมาให้เลยนะ
โอ้อันแข็งนะพี่น้อง ใส่ลวดแข็ง
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะต่อเติมในห้องครัวนะครับ
ตอนพันหนึ่งค่ะ
ห้องครัว
แม่นรวมครับพี่ให้ทิปเลยบ่ต้องทอนครับ
โอ้ ย
ครับขอบคุณครับ
ก็โอ้หมดเยอะเหมือนกันนะครับ
ร้อย
เห็นปูนทรายก็ไปหมื่นกว่าหมื่นสองเนาะ
บาทหน้าอุดหนุนใหม่
นะครับ
และแล้ว
บอกใส่ดีสิ
และแล้วเขาก็จากไป
มามาพี่เดี่ยวเขาจะรีวิว อ่าหมื่นสองก็ตกตัวละหกพันกว่าบาท รีวิวเสื้อตัวละหกพันกว่าบาทนะคะ นี่
นะ
สวยมากเลยค่ะ เป็นผ้านุ่มนะคะ ใส่ใส่ตากแดดก็ได้ ตากแดดก็ดำไม่ตากแดดก็ดำค่ะ
อืม ผม
<laughs>
ไม่เป็น
ดำ ตากแดดก็ดำไม่ตากแดดก็ดำค่ะนะคะ
นี่ แล้วเขาเขาใส่ได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้รู้รู้หนังหน้าผมดี
อันนี้
<laughs> ต้องดำอยู่แล้วนะครับ
มีมีสองมีมีสองสีเด้อพี่น้องขานะคะ มีสีส้มแล้วก็แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ
อืม
ท่านใดที่อยากได้เสื้อตัวละหกพันนะคะ อุดหนุนวัสดุก่อสร้างที่ร้านเพื่อนได้เลย ชื่อร้าน มั่งมิตรเจริญค้าวัสดุค่ะ แถมนะคะ ทุกครั้งที่ซื้อถึงหกพันบาทได้เสื้อหนึ่งตัว อ่าหมื่นหมื่นสองหมื่นสามได้เสื้อสองตัวนะคะ เสื้อตัวละหกพันกว่าบาท
โอ้รู้สึกว่าจะเป็นลม
ค่ะ <laughs>
อ่ะตอนนี้ช่างไฟก็ กำลังเดิน อืม
เดินไปห้องน้ำหมด
แมน
เอากระเดินกระเดินก็เดินสิ
เดินไฟ
เจ้ากระเดินเห็นไหมเจ้าเป็นช่างไฟเนี่ยเจ้าต้องเดินไปห้องน้ำสิ
โอ้
เดินไฟไปห้องน้
อ่าก็ช่างเดี่ยวก็ต้องเดินไง
แล้วห้องแพมห้องเอ็ดอันนี้ใหม่เนาะ
เดี๋ยวค่อยทำ
อืม เดี๋ยวเราต้องทำใหม่เราต้องเคลียร์บ้าง
นี่นะครับนะ
ตรงนี้นะครับเพราะว่า
เพื่อ เดินสายไฟไปห้องน้ำนะพี่น้องเอ๋ย สวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้เนอะพี่น้องเอ๋ย อ่าเพราะว่าเราจะ save save ลงมาเรื่อยเลยครับพี่น้องเอ๋ย อืม
ประมาณ ตอนนี้ต้อง save ก่อนนะครับเพราะว่า
แต่เขาจะ save เขาก็ซื้อมาหมดหมื่นกว่า <laughs> ไม่รู้เขา save ยังไงของเขาผมก็งงครับนะ เราจะมาคุยกับเขาอีกเหมือนเดิมนะครับคุณทำอะไรอีกครับ
โอ้ยผมยืนผมยืนเซลเมื่อยครับ
เศร้าเมื่อยป่ะครับ
ครับผม
รู้สึกคุณจะเศร้าเมื่อยบ่อยนะทำงานนะ มีหน้ามันถึงไม่ไปไม่มาเลยงานคุณนะ
นี่คนทำงานอยู่กันเลยครับ
ผมระอุกอ่างกับคุณแล้วนะ
ผมก็จะไป
มาดูเอ้าถือผ้าโอ้
ผมผมก็จะไปฮับเมียก่อนครับตอนนี้
งั้น
โอเคผมเข้าใจคุณเพราะผมถือมีดถือผ้าแบบนี้นะครับ
เมีย
สวัสดีครับพี่ไม่ดีครับ อืม นี่นะครับนะ
สีหนึ่งกระปุกน่าจะเพียงพอสำหรับห้องสองห้องสามห้อง อะไร
อืมเราจะก็จะมาคิด
ยายด้วย
คิด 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 อ่าอุปกรณ์การติดมิเตอร์นะครับนะ
ไปล้างมือกันสุดเด้อ
แล้วก็ช่างอามก็ จะยิง ช่างอาม มันจะดึงมาตัวนี้เด้อหามได้นี่ นี่นี่นี่ นับนี่นี่ตัวในแปรแปรที่หนึ่งแปรที่สองเนี่ยดึง มาแปรที่สองแล้วก็ใส่หลอดไฟให้มันเหื่อมาทางนอกนะมันนะ ใส่จัก ตัวตัวส้นนี่แล้วก็ตัวในเข้าไปอีกหน่อยนึงก็ได้ มันจะมีทอดกรุดเข้าไปดอก แล้วก็ติดหลอดเลยนะ เออเออตัวตัวนี้ตัวที่หนึ่งตัวนี้ตัวที่สองถ้าจะเอาเข้าในบัด แสงไฟมันจะบอดทางนอกนะมันนะ เกิดเราอยากมาเห็นอย่างอย่างกลางคืนบัด มันจะมีแสงไฟทางนอกพร้อมทางในนะมันนะ เอานะครับนั่นคือรายละเอียดงานไฟฟ้าครับสบายผมนะ ชิว ผมงานผมวางไว้เป็นระบบระบบแล้วไม่เหมือนคนบางคนนะครับ นะ อ้อเอทิบหายเลยทำงาน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวอีกสัก
รู้สึก
เออเอาไปเอาไป ไปฮับลูกไปกลับมาจากโรงเรียน
อืม
ฮับไทเกอร์
ดีแล้วมีลูกครับ นี่นะครับนะ ก็ไฟฟ้าของเราก็ ไม่รู้นะครับนะ
ผมอยากรู้ว่าสวิตช์นั่นน่ะมันมีสวิตช์อะไรบ้างนะมันมีเยอะมากเลย
คุณไม่ต้องรู้เดี๋ยวคุณเวลาคุณใช้คุณก็รู้
ปิดมาหาปิดปิดมาทุกอัน
นี่
เดี๋ยวทดสอบทดสอบ
ฮะ
ทดทดทดสอบฝีมือช่างว่า
เดี๋ยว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 เปิดเปิดช่างสิใครนะ โอ้หมดเถิง
เอา มันต้องเปิดสิ
อย่าง
อันนั้นอันนั้นมันคือใส่ได้อยู่ล่ะ
เอา
นี่นะครับมีระบบควบคุมตู้โหลดเซ็นเตอร์นะครับนะพี่น้อง สุดยอดครับระบบ
ไปมาเลย
อุปกรณ์ไฟ
สว่าง
เบ็ดเสร็จ ผมจำได้หนึ่งหมื่น
เอาลืมบอกให้นะเดียวถอดไฟหลอดกลางออกให้เนี่ย
ใครเอาขึ้นไปกับเพื่อนเนาะรับผิดชอบเจ้าของเลยแม่
ว่า
อืม จีมา แนวใด หัดใช้ความสามารถเจ้าของเลยไหมอ้าวเทสเจ้าของบ้าน
เออแล้วติดอีกหลอดหนึ่งคือที่ขักเนาะอยู่ตรงกลาง
เอาไม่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 
คือเซเว่นเลย
อันหนึ่งสอง อ่าใช้ได้นะคะโอ้ทีเราก็จะมีไฟฟ้าใช้กันแล้ว
โอ้ ในที่สุด
ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ในที่สุดน้องแพมก็มีไฟฟ้าเป็นของเจ้าของ
ใช่ค่ะ คือเวลาเราไม่มีไฟฟ้าแล้วเวลาที่อ่าไฟฝนไฟฟ้ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว
เวลา
อืม
ฝนตกหรือพายุเข้าอ่ะ เราก็กลัวว่าแบบไฟมันจะช็อตเพราะเราต่อมาจากบ้านเขาอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้มีกาวมีลงกาวลงอะไร
มีมีทุกอย่างครบทุกอย่างแล้วคือแบบดูแล้วเราก็รู้ว่ามันปลอดภัยกับเรา
อืม
ก็ทีก็จะได้มีไฟฟ้าใช้แบบสะดวกสักที บางครั้งอะไอหลอดไฟตรงเนี้ยมันจะเป็นก็เป็นมันจะไม่เป็นมันก็ไม่เป็นเด้
อืม
นับมาสองเที่ยวละสองอันละเฮ้ยเฮ้ย
ค่ะใช่
มันหลอดพวกนี้มัน ความต้านทานมันก็
เอาเรื่องสายไฟ
โอเค
เปิดตกไต่เพิ่นนึกว่ามีช่วงมันมันอันนี้
อ้าว
แล้วในที่สุดเขาก็มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกับผมอีกครับคุณคุณคุณมาทำไมครับ คุณทำข้างในไม่ใช่หรือ
บ่มากก็ได้ครับ
โอเค
ได้มาก็ได้
หัดทำการทำงานบ้างคุณน่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ไปโตน้ำใหญ่แม่